ว่ากันตามตรงเลยครับ ช่วงนี้ตลาดสินค้า tech ไม่ค่อยมีข่าวดีเท่าไหร่นะครับ โดยเฉพาะกับฝั่งคอมประกอบเนี่ยหนักเลยฮะ อะไรอะไรมันก็แพงไปหมด เรื่องราคาแรมเราคงเห็นอยู่แล้วนะครับ ราคาการ์ดจออันเนี้ยคิวต่อไปครับ อีกไม่นานเกินรอขึ้นตามไปติดชัวร์เลยนะฮะ แน่นอนครับว่าทุกอย่างมันมีผลมาจากการที่ชิป Memory มันขาดแคลน เพราะ เอ ไอ เขาดึงไปใช้กันหมดเลย โรงงานผลิตก็ไม่สามารถผลิตได้ตามความต้องการของเขาอีกนะครับ ถ้าสมมติว่าเรื่องของมาเล่าในวันนี้มันเกิดขึ้นจริงฮะ นอกจากผู้บริโภคจะได้รับผลกระทบโดยตรงแล้วนะครับ แบรนด์เองก็น่าจะเจ็บตัวไม่ต่างกันเลยนะฮะ โดยเฉพาะกับพวกแบรนด์เล็กๆทั้งหลายที่ไม่ใช่เจ้าตลาดเนี่ยฮะ ตลาดการ์ดจออาจจะปั่นป่วนหนักครับ และอาจจะเหลือแค่แบรนด์ใหญ่ๆที่อยู่รอด ไม่กี่วันนี้เองครับ ผมเห็นสื่อ tech หลายๆเจ้าเขารายงานข่าวนี้เข้ามาครับ เนื้อความก็คือ NVIDIA อาจจะหยุดส่งมอบ VRAM ให้กับแบรนด์ partner ทั้งหลาย ปล่อยให้พวกแบรนด์ต่างๆเนี่ยไปหาชิป VRAM ใช้กันเอง และเรื่องนี้ถ้าใครสายป่านยาวก็อาจจะรอดนะฮะ แต่ถ้าแบรนด์ไหน back ไม่แน่นจริงเนี่ยอาจจะร่วงได้เลย สวัสดีครับเพื่อนๆปกติแล้วการ์ดจอใบหนึ่งเนี่ยกว่ามันจะมาขายเราได้ก็ผ่านขั้นตอนมาหลายอย่างเหมือนกันครับ ชื่อทางการตลาดของการ์ดจอก็คือ GeForce RTX ห้าสิบ blah blah ชิปก็คือ จี บี ยี่สิบ อะไรก็ว่าไปแล้วแต่รุ่นของการ์ดจอนะครับ ส่วนแบรนด์ partner ฮะก็จะเป็นยี่ห้อแต่ละเจ้าที่เอามาขายกันนะครับ อย่างเช่น ASUS เอ็ม เอส ไอ Galax อะไรอย่างนี้นะครับ โดย NVIDIA ครับจะมีการขาย GPU กับ VRAM ให้ partner เป็นแบบ bundle คู่กัน เพื่อเป็นการควบคุมมาตรฐาน และก็อำนวยความสะดวกให้แบรนด์ด้วยเสร็จแล้วครับแบรนด์ partner ทั้งหลายก็จัดการส่วนที่เหลือไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแผง พี ซี บี ตัวบอร์ด ภาคจ่ายไฟ sink พัดลม และอื่นๆอีกมากมาย กลายเป็นการ์ดแต่ละเวอร์ชันแบ่งขายแต่ละกลุ่มราคาไปนะครับ จะเป็นรุ่น สอง พัดลม สาม พัดลม ภาคจ่ายไฟเทพ หรือว่ารุ่นธรรมดาอะไรก็แล้วแต่ว่ากันไปฮะ วิธีนี้ก็ benefit สอง ทางเลยนะครับสำหรับ partner เองก็อาจจะดูแล้วง่าย เพราะว่า NVIDIA เขาจัดการ สอง ส่วนที่แพงสุดอย่าง GPU และ Memory ไปแล้ว ไม่ต้องไปดีลกับผู้ผลิต Memory เอง ส่วน NVIDIA ครับก็ได้ขาย VRAM เป็น bundle ไปด้วย เพราะตัวเองเนี่ยซื้อมาเป็นล็อตใหญ่ อาจจะมีการทำกำไรทั้งในส่วนของ GPU และ VRAM ไปด้วยเลย ทีนี้ครับพอช่วงราคา Memory มันพุ่งขึ้นสูงมากเนี่ยขยับกันแบบรายวันเลยนะฮะผู้บริโภคอย่างเราก็เพิ่งเห็นข่าวไปใช่ไหมครับว่าบางร้านเนี่ยเลิกตั้งราคาแล้วครับเพราะมันเปลี่ยนบ่อยเหลือเกิน จะซื้อตอนไหนก็ให้ไปถามตอนนั้นมาถามวันรุ่งขึ้นเนี่ยอาจจะไม่ใช่ราคาเดิมแล้ว ฝั่งแบรนด์ฮะเผลอๆเจอหนักกว่านี้อีกนะครับเพราะว่าเขาเนี่ยอยู่กับชิปแบบเพียวๆเลยไม่ใช่ Final Product แบบแรมแถว ไอตัว Memory Chip เนี่ยเอาจริงๆ มันเป็น commodity นะครับ เหมือนทองและน้ำมันเลยฮะ เป็นของที่สามารถเก็บไว้เก็งกำไรกันได้ ราคาซื้อขายมีการขยับอยู่ตลอดเวลา และช่วงหลังเนี่ยเสถียรภาพของราคามันแทบไม่เหลือแล้วนะครับ พอมันแพงและราคาสวิงมาก NVIDIA ก็อาจจะไม่อยากแบกความเสี่ยง ก็เลยมีแววว่าจะกำจัดปัญหาพวกนี้ด้วยการลอยแพแบรนด์ partner ให้ไป source ตัว VRAM กันเอง ฟังแบบผ่านๆแล้วก็อาจจะเป็นเรื่องดีใช่ไหมฮะ ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร มุมนึงอาจจะดูดีด้วยซ้ำเพราะว่าไปซื้อโรงงานผู้ผลิตโดยตรง ไม่ต้องผ่าน NVIDIA ไม่ต้องเจอผูกขาดด้วยราคาอาจจะดีกว่าอีก แต่จริงๆแล้วมันยุ่งยากฮะ พอมีการเปลี่ยนแปลงที่มาของ supply ในการผลิตการ์ดเนี่ย หลังบ้านของแบรนด์เหล่านี้ต้องมีการเปลี่ยนวิธีการบริหารวัตถุดิบใหม่นะครับ ต้องมีการติดต่อพวกแบรนด์อย่างเช่น Micron และก็ Samsung เอาเอง สำหรับพวกแบรนด์ใหญ่ๆ ก็อาจจะไม่เป็นอะไรนะครับ เพราะว่าเขามีออเดอร์เยอะ มีเงินทุนหนา ก็อาจจะ source ตัวชิปได้ในราคา contract price ที่ดี ได้ราคา volume deal แม้ว่าอาจจะต้นทุนเพิ่มสักหน่อย แต่ยังไงก็ถือว่าพอถูไถไปได้ ส่วนแบรนด์รองอันเนี้ยอาจจะถึงจุดจบได้เลยนะครับ ถ้าสมมติว่าจำนวนเขาสั่งเนี่ยมันน้อยไป ก็อาจจะไม่ได้ราคา volume deal ต้องจ่ายต่อชิปที่แพงกว่า หรือถ้าแย่สุดเลยก็คือ ยอดสั่งขั้นต่ำไม่ถึง กลายเป็นว่าซื้อโดยตรงไม่ได้อีก ว่าแต่แบรนด์ไหนบ้างครับ จัดว่าเป็นแบรนด์ใหญ่หรือว่าแบรนด์หลัก ก็พวกหัวแถวที่หลายคนนึกถึงเนี่ยนะครับ ส่วนตัวผมนะ ผมว่าหลักๆของฝั่ง NVIDIA แล้วก็จะมี ASUS เอ็ม เอส ไอ Gigabyte อะไรอย่างเงี้ยฮะ พวกเนี้ยคือเจ้าใหญ่ในวงการ พี ซี Component และเรื่อง Connection เนี่ยไม่น่าเป็นห่วงเท่าไหร่ แต่แบรนด์อื่นที่สเกลเล็กลงมากว่านี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าเจ้าไหนจะมี Connection กับผู้ผลิต Memory บ้าง เดี๋ยวเรามาอ่านข่าวกันต่อครับ จริง ๆ แล้วฮะต้องแจ้งให้ทราบก่อนว่าข่าวเนี้ยไม่ใช่ข้อมูล Official จากทาง NVIDIA นะครับ และต่อให้เป็นข้อมูลจริง ยังไงเราคงไม่เห็น NVIDIA ประกาศออกมาหรอกฮะ มันไม่ใช่ข้อมูลฝั่งผู้บริโภคนะครับ เป็นสิ่งที่พวก vendor หรือว่าแบรนด์เนี่ยเขาคุยกันมากกว่า เราจะแท็กข่าวเนี้ยเป็นข่าวลือแล้วกัน ซึ่งอาจจะจริงหรือว่าไม่จริงก็ได้ฮะ สื่อแรกที่นำเสนอครับ ก็จะเป็น Video Card Z นะเขาได้ข้อมูลนี้มาจากทางเวยป้อซึ่งเป็นโซเชียลมีเดียฝั่งจีน และอันเนี้ยไม่ใช่เรื่องแปลกนะฮะข่าวพวกเกี่ยวกับผู้ผลิตทั้งหลายเนี่ยส่วนใหญ่ก็เริ่มจากฟอรัมหรือว่าโซเชียลมีเดียจีนเนี่ยนะฮะเพราะว่าสินค้าพวกเนี้ยมันผลิตที่จีนทั้งนั้นนะครับคนในฝั่งการผลิตที่มาปล่อยข่าวเนี่ยก็มักจะเป็นคนจีน โดยครั้งนี้ครับคนปล่อยข่าวก็คือคนเดิมเลยฮะ ผู้ใช้ที่ชื่อว่า Golden Pig Upgrade ก่อนหน้านี้มีประวัติการปล่อยข่าวลือที่แม่นพอสมควรนะฮะเขาโพสต์เป็นภาษาจีนครับ โดยเราเนี่ยแปลได้ดังนี้ ก่อนหน้านี้ NVIDIA ผูกขาดทั้ง GPU และ Memory สำหรับแบรนด์ Partner แต่ตอนนี้มีข่าวมาว่า NVIDIA จะส่งแค่ตัว Core ซึ่งก็คือตัว GPU ให้อย่างเดียวนะครับ ส่วน Memory เนี่ยแบรนด์ทั้งหลายก็ต้องไปหากันเองสำหรับแบรนด์เล็กๆที่มี connection เนี่ย การต่อรองดีลธุรกิจของ Memory แทบเป็นไปไม่ได้เลย เหมือนประมาณว่าแบรนด์พวกนี้ไม่มีความจำเป็นในธุรกิจของ Graphic Card ด้วยซ้ำ ซึ่งมาคิดๆดูแล้วก็เป็นไปได้จริงอยู่นะครับ ในสภาวะตลาด Memory ตอนนี้เราเห็นยักษ์ใหญ่แย่งกันแทบตาย แค่ผลิตให้พวกเจ้าหลักเนี่ยก็ไม่ทันอยู่แล้ว ผู้ผลิตทั้งหลายเขาจะมาเสียเวลาคุยกับรายเล็กทำไมนะฮะ ต่อจากโพสต์เมื่อกี้ฮะก็มีอีก reply หนึ่งเข้ามาครับ จากผู้ใช้ที่ชื่อว่า Little Enemy Pigeon ฮะเขาบอกครับว่าเพิ่งได้ข่าวมาวันนี้เลยว่า ราคาการ์ดจออาจจะปรับขึ้นเพราะราคา Memory เนี่ยมันขึ้น ดูเหมือนว่ายิ่งรอราคาก็จะยิ่งขยับขึ้นไปอีก ซึ่งอันเนี้ยเราก็รู้อยู่แล้วนะครับว่าเป็นเรื่องจริงแน่นอนฮะไม่ว่า NVIDIA จะยังคง bundle หรือว่าเลิก bundle VRAM กับตัว GPU ยังไงมันก็ต้องแพงขึ้นอยู่ดีฮะแต่แค่ถ้าไม่ bundle แล้วเนี่ยมันจะฟังดูหนักกว่าครับ จากประเด็นทั้งหมดเนี่ยครับผมไปอ่านข่าวจากสื่อนอกแล้วก็ไปฟังของช่องนอกเขาวิเคราะห์กันมานะครับส่วนใหญ่ฮะบอกประมาณว่า NVIDIA สละยานแล้วทิ้ง partner ให้สู้กับสถานการณ์ของ VRAM กันเอง ซึ่งเป็นการกระทำที่เหมือนไม่ไว้หน้า และไม่สนใจผลประโยชน์ของ partner เลย บางเจ้าฮะก็อ้างอิงไปถึงเหตุการณ์ตอนสมัยของ EVGA ว่าเพราะ NVIDIA ทำกับ partner อย่างนี้แหละ EVGA ก็ถึงได้เลิกขายการ์ดจอไง สำหรับใครที่ไม่คุ้นเรื่องประเด็นนี้นะครับ คือหลายปีก่อนเนี่ยมันมีประเด็นระหว่างแบรนด์ยักษ์ใหญ่ก็คือ EVGA และ NVIDIA แม้ว่าในไทยเองครับ EVGA คนอาจจะยังไม่ค่อยคุ้นกัน แต่ถ้าเราชอบคอมหรือว่าเล่นมานานแล้วเนี่ยจะรู้จักแบรนด์นี้เป็นอย่างดีเลยนะฮะ เพราะถ้าเราพูดถึงการ์ดจอ NVIDIA เนี่ยแบรนด์ EVGA สมัยนั้นก็คือระดับหัวแถวเลยฮะ โดยเฉพาะในเรื่องของคุณภาพ แต่แล้วครับปี สองพันยี่สิบสอง ทั้งสองก็ผิดใจกันนะครับ EVGA บอกครับว่า NVIDIA ทำธุรกิจแบบไม่ไว้หน้า partner เลยกำไรของการ์ดรุ่นบนอย่างเช่น RTX สามศูนย์แปดศูนย์ สามศูนย์เก้าศูนย์ เนี่ยคือเหลือน้อยนิดมากๆ แถมยังไม่มีการสื่อสารทางธุรกิจที่โปร่งใสอีก หลักๆแล้วฮะก็เป็นเรื่องการตั้งราคาเนี่ยครับการที่ NVIDIA ไม่ยอมสื่อสารให้ชัดเจนทำให้แผนการตั้งราคาของ partner เนี่ยเป็นไปได้ยากมากจนสุดท้ายแล้วเขาก็เลิกคบกันไป ถ้าสมมุติประเด็นล่าสุดเรื่อง VRAM เนี่ยมันเป็นจริงขึ้นมา มันก็ให้ feeling นั้นเลยนะครับ ผมกลัวครับว่าถ้า NVIDIA ส่งให้แต่ GPU อย่างเดียวลอยแพ VRAM เนี่ย partner อาจจะไม่สามารถควบคุมหรือวางแผนเรื่องราคาในส่วนของ VRAM ได้ โดยเฉพาะในตลาดที่ทุกคนเนี่ยกำลังแย่งชิงกันหนักอย่างเงี้ย มันจะทำให้แบรนด์เล็กเขาตายหมดสิฮะ ราคา VRAM ขยับรายวันไม่แน่กำไรมันอาจจะไม่เหลือเลย เสร็จแล้วพอคุมราคาไม่ได้ จะให้เขาขายราคา เอ็ม เอส อาร์ พี ตาม NVIDIA ได้ยังไงล่ะครับซึ่งทางออกแล้วฮะ สุดท้ายก็คงตกมาอยู่ที่ฝั่งผู้บริโภคอย่างเราเนี่ยนะครับ เราอาจจะต้องจ่ายแพงขึ้นไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ไหนนะครับ แบรนด์เล็กถ้าเขาอยากจะขายต่อก็ต้องไปหาคนขายเม็ด VRAM ให้ได้ ถ้าซื้อจำนวนน้อยก็อาจจะต้องจ่ายราคาสูงกว่า และราคาก็จะส่งมาหาผู้บริโภคต่อไป ส่วนแบรนด์ใหญ่เนี่ยต่อให้เขาหาได้มันก็คงไม่ใช่ราคา volume ระดับ NVIDIA อยู่ดี สุดท้ายแล้วก็ต้องปรับราคาขึ้น ราคาการ์ดโดยรวมเนี่ยมันก็เลยแพงทั้งตลาด ยังไงแล้วผมต้องย้ำอีกรอบนะครับว่าเรื่องวันนี้มันยังไม่ได้ confirm ว่าเป็นเรื่องจริง แต่ถ้าเราวิเคราะห์จากสถานการณ์ตลาดปัจจุบันเนี่ยผมว่าก็มีแนวโน้มเป็นความจริงอยู่เหมือนกันฮะถ้าผมเป็น NVIDIA ผมว่าการตัดสินใจของเขาเนี่ยมันก็ make sense นะฮะในเมื่อไม่สามารถควบคุมจุดนั้นได้ก็ปล่อยลอยตัวไปเลยฮะและอีกอย่างครับตลาด consumer มันก็ไม่ใช่ตลาดหลักของ NVIDIA อยู่แล้วนะครับไม่จำเป็นต้องมาเป็นเดือดเป็นร้อนหรือว่าแบกรับอะไรตรงนี้เลยด้วยซ้ำปัจจุบันนี้ครับ NVIDIA เป็นบริษัทที่มีมูลค่าสูงที่สุดในโลกนะครับ ถ้าเขาขายการ์ดจอให้คนใช้อย่างเดียวเนี่ย เขาไม่มีทางโตได้ใกล้เคียงตอนนี้เลยนะครับ แต่เพราะ เอ ไอ นะฮะ ไตรมาสเดียวครับ เขากวาดไป ห้าหมื่น กว่าล้านเหรียญนะครับ ในขณะที่ฝั่ง gaming เนี่ยอยู่แค่ สี่พัน ล้านเหรียญเอง จริงๆแล้วเขาไม่ต้องขายการ์ดจอ gaming เลยยังได้นะครับ ในงานประกาศงบอะไรต่างๆล่าสุดเนี่ยก็เห็นมีแต่ เอ ไอ เอ ไอ เอ ไอ แล้วนะครับ ดูไม่ได้สนใจการ์ดจอบ้านๆสักนิดเลย ฝั่งผู้บริโภคอย่างเราก็คงต้องเดือดร้อนกันต่อไปนะครับ จากเดิมทีข่าวร้ายก็มาแบบไม่หยุดไม่หย่อนอยู่แล้วนะฮะ เจออันนี้เข้าไปนะครับ ถ้าเป็นจริงขึ้นมาแบรนด์เล็กๆ อาจจะหายไปจากตลาดอีกพอสมควรเลย เพราะว่าต้นทุนเนี่ยถ้ามันสูงขึ้น เขาก็ต้องปรับราคาขึ้น และถ้าราคามันขึ้นไปใกล้ของพวกแบรนด์ใหญ่ๆ คนก็ไม่กล้าซื้อของแบรนด์เล็กจนเจ๊งไปในที่สุดฮะทีนี้ครับแบรนด์ใหญ่ๆก็จะคู่แข่งน้อยลง สามารถตั้งราคาแพงได้ขึ้นไปอีกนะฮะ หรือไม่แน่ครับ สุดท้ายแล้วทุกอย่างเขาอาจจะหันไปโฟกัส เอ ไอ ไปโฟกัส Data Center หมดเลยก็ได้นะครับ คอมเล่นเกมตามบ้านเนี่ยมันก็อาจจะ niche ขึ้นมากกว่าตอนนี้ไปอีกนะครับ จริงๆแล้วนะครับผมว่านะตอนนี้ทุกอย่างมันหันไปแบบ subscription based model กันหมดอยู่แล้วนะครับ เหลือแค่วงการ gaming นี่นะครับที่ยังใช้ device based กันอยู่ ยังใช้เครื่อง พี ซี ใช้เครื่องคอนโซลกันอยู่ NVIDIA เขาอาจจะหันไปโฟกัสพวก GeForce Now เล่นเกมบน cloud แทนก็ได้นะครับ เพราะว่าไอ้พวกเนี้ยเขาจะได้ใช้ Data Center ที่เขาถนัดได้หนำใจไปเลยฮะ ฝั่งผู้บริโภคเราก็อาจจะต้องปรับตัวนะครับ ไม่ต้องไปประกอบคอมแพงๆละไปจ่ายค่า subscription แทน ทีเนี้ยเราก็ไปใช้แท็บเล็ตใช้โน้ตบุ๊กหรือแม้กระทั่งทีวีแทนนะครับ เพราะว่ามันไม่ต้องใช้สเปคสูงก็สามารถเล่นได้หมดนะครับ ทุกอย่างต่อไปเนี้ยจะกลายเป็น subscription based model นะครับ จะเป็น media streaming หรือว่า พี ซี gaming ก็ตาม แต่อันเนี้ยผมก็แค่คิดเล่นๆเฉยๆนะครับ เพราะยังไงมันก็เหมือนไม่มีทางออกใช่ไหมฮะ ถ้าคอมมันแพงมากเราก็ประกอบไม่ไหว เครื่องคอนโซลก็อาจจะราคาขยับขึ้นไปอีก เราทำยังไงล่ะฮะ ก็คงจะเหลือแค่พวก cloud gaming ที่เป็น subscription based model ทั้งหลายนะครับ เพื่อนๆคิดยังไงครับ คิดว่า NVIDIA มีแนวโน้มจะเลิก bundle VRAM ปล่อยให้ partner เขาเคว้งเงี้ยจริงไหม ก็สามารถคอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับ ส่วนถ้าใครชื่นชอบเรื่องผมหยิบมาเล่าให้ฟังก็ฝากกดไลค์กด subscribe ไว้หน่อยนะครับ ยังไงวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ